สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนำโชคนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ มาครับทุกท่านมาดูแนวทางมาดูข้อมูลกันต่อครับ งวดประจำวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แนวทางแรกจะเป็นแนวทางของแอดกลมเกตนุชนะครับ ไปนี้สูตรคำนวณเลขเด่นของอาจารย์ คำนวณได้เก้าตัวเดียวนะครับเก้าตัวเดียว มาพร้อมกับเลขชุดสองตัว อาจารย์ทำได้เก้าศูนย์กับเก้าหนึ่งทุกท่านเก้าศูนย์กับเก้าหนึ่ง วันที่ก็อยู่ด้านบนเลยนะครับ สิบหก สิบสอง หก เจ็ด ต่อมาก็จะเป็นแนวทางเด่นหลักร้อย ของแอดปลายฝันแอนความทรงจำ สูตรคำนวณของอาจารย์ได้ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด แปด เก้านะครับ ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด แปด เก้า ดับชนเด่นหลักร้อยก็คือเลขแปดทุกท่าน ตามนี้ครับ ต่อมาก็จะเป็นข้อมูลชุดล่าง ชุดล่างของอาจารย์งวดก่อนก็คือใบฝั่งทางซ้ายนะครับเลขเด่นของอาจารย์คำนวณได้ห้ากับหก หกมาทุกท่าน เลขชุดก็มี หกหนึ่งตรงๆเลยนะครับ หวยออกแปดสี่สาม หกหนึ่ง สำหรับงวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวาเลขเด่นของอาจารย์คำนวณได้สามกับสี่ เลขชุดที่ติดสาม ที่อาจารย์ให้มาเป็นแนวทางเบื้องต้นก็จะมีศูนย์ สาม สาม หนึ่ง สาม ห้า สาม เจ็ด สาม เก้า แล้วก็แปด สาม ส่วนชุดที่ติดสี่ก็จะมี สี่ ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ ห้า สี่ เจ็ด สี่ เก้า แล้วก็หก สี่ ใบเต็มก็จะประมาณนี้นะครับแนวทางของแอดปลายฝันแห่งความทรงจำ ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นล่างเลขเด่นสองตัวของแอดอนุวัตร งวดที่ผ่านมาสู่คำนวณของอาจารย์ได้เก้ากับสาม หลุดไปนะครับหวยออกหกหนึ่ง เลขสามนี่หลุดไปบนนะครับทุกท่าน งวดก่อนหน้านั้นเข้าอยู่นะครับคำนวณได้สามกับเก้า งวดที่ออกสองหนึ่งหนึ่งสามแปดนะครับมีเลขสามเข้าหลักสิบ งวดใหม่ก็คือใบด้านบนนะครับฝั่งทางซ้าย อาจารย์คำนวณได้หกกับเก้าทุกท่าน แนวทางเด่นล่างนะครับเลขเด่นสองตัวของแอดอนุวัตร งวดใหม่ได้หกกับเก้า ต่อมาจะเป็นแนวทางหลักหน่วยบน ของแอดเส้นหมี่นะครับงวดที่ผ่านมา มีเลขสามทุกท่านก็เข้าหลักหน่วยนะครับหวยออก แปดสี่สาม งวดก่อนหน้านั้นหลุดไปทุกท่าน ได้เรียงดูเอานะครับสามงวดหลังสุดตามที่เห็น งวดใหม่ก็คือใบด้านบนนะครับหลักหน่วยบนของอาจารย์ งวดประจำวันที่สิบหกธันวาคมหกเจ็ดคำนวณได้เจ็ดหนึ่งสาม ตามนี้ทุกท่านเจ็ดหนึ่งสาม วันที่อยู่ตรงนี้นะครับ แนวทางของเส้นมี ต่อมาก็จะเป็นแนวทางโครงสร้าง ขนมไทยร้อยสิบหน่วยของแอดสิงห์นำโชค ใครถามหาอาจารย์ใจดีให้มาแล้วนะครับ งวดที่ผ่านมาในเข้าตัวกลับนะครับ มีสี่มีสามแล้วก็มีแปดทุกท่าน งวดก่อนหน้านั้นก็เข้าตัวกลับนะครับ อาจารย์มัดกันได้สองหนึ่งสองนะครับงวดที่ออกสองสองหนึ่ง สองงวดหลังสุดประมาณนี้ทุกท่าน งวดใหม่ก็คือ ใบฝั่งทางขวาด้านล่างนะครับสิบหกธันวาหกเจ็ด จัดไปทุกท่านโครงสร้าง หลักร้อยของอาจารย์ได้หกเจ็ดแปดสองสาม หลักสิบได้สองสามห้าหกเจ็ดหลักหน่วยได้หนึ่งห้าเจ็ดแปดเก้านะครับ วันที่สิบหกธันวาหกเจ็ด โครงสร้างเท่านั้นนะครับเมื่อชอบก็ผ่าน ชอบก็ไปมัดรวมดึงชุดเด่นเอา แนวทางของแอดสิงห์นำโชค ต่อมาก็จะเป็นแนวทางของแอดหนูน้ำทิพย์หนูน้ำสมายเป็นสูตรคำนวณหลักหน่วยบนนะครับเลขเด่นสามตัว สูตรนี้งวดก่อนไม่ได้ลงให้นะครับ คำนวณได้สองสามเจ็ดก็จะมีเลขสามเข้าหน่วย งวดใหม่อยู่ด้านล่างนะครับคำนวณได้หกเจ็ดหนึ่งนะครับหกเจ็ดหนึ่ง แนวทางเด่นหลักหน่วยบนเลขเด่นสามตัวของแอดหนูน้ำทิพย์ ต่อมาครับใบนี้จะเป็นแนวทางของแอดนางนะครับเป็นสูตรคำนวณหลักสิบล่าง เลขเด่นสามตัว อาจารย์มีแนวทางงวดเก่ามาให้ดูด้วยนะครับอยู่ด้านบนทุกท่าน หลักสิบ คำนวณได้ห้าหกศูนย์ ก็จะมีเลขหกเข้านะครับหวยออกหกหนึ่ง งวดใหม่อยู่ด้านล่างนะครับคำนวณได้ ศูนย์หนึ่งห้าทุกท่านศูนย์หนึ่งห้า แนวทางของแอดนางนะครับ ต่อมาก็จะเป็นแนวทางสิบหน่วยล่างนะครับเลขเด่นตัวเดียว งวดใหม่สูตรนี้คำนวณได้เลขห้านะครับได้เลขห้า ชอบสูตรไหนตามสูตรไหนก็แคปหน้าจอไปนะครับไม่ชอบใจอย่างไรก็ผ่าน ต่อมาก็จะเป็นแนวทางสิบหน่วยล่างนะครับ สิบหน่วยล่างของอาจารย์มัดกันได้ ชุดเดียวนะครับห้าเก้ากับเก้าห้านะครับไปกลับทุกท่าน ก็รอนะครับใช้งานงวดแรกสำหรับสูตรนี้อาจารย์ว่าแบบนั้น ต่อมาก็จะเป็นแนวทางอีกสูตรนะครับใบนี้ก็จะเป็นสูตรล่างเหมือนกัน มีแนวทางงวดเก่ามาให้ดูด้วยทุกท่านอยู่ด้านบนนะครับ มัดกันได้เก้าชุด มีหนึ่งชุดนะครับหกหนึ่งตรงๆนะครับหกหนึ่งตรงๆงวดใหม่ก็อยู่ด้านล่างทุกท่านเดี๋ยวผมขยายให้ดูเพิ่มเติมนะครับ วันที่เขาสิบหก สิบสองนะครับ สูตรที่อาจารย์มัดได้ก็จะมีเก้าศูนย์ เก้าสอง เก้าห้า ห้าศูนย์ ห้าสอง ห้าห้า แปดศูนย์ แปดสอง แล้วก็แปดห้าทุกท่าน สูตรของอาจารย์ก็อยู่ตรงนี้ ต่อมาก็จะเป็นแนวทางสิบหน่วยนะครับสิบหน่วยชุดครบสองตัวบนนะครับ สูตรนี้งวดก่อนไม่ได้ลงให้เช่นเดียวกันทุกท่าน งวดใหม่ก็อยู่ด้านล่างสุด คำนวณได้สามห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์สอง สามห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์สอง สูตรครบสองตัวบนนะครับ ต่อมาก็จะเป็นข้อมูลชุดจับวินนะครับตามที่เห็นเลยทุกท่าน ส่วนใบนี้จะเป็น แนวทางสิบหน่วยบนนะครับเป็นข้อมูล สูตรใหม่ มัดกันได้ทั้งหมดขออภัยเก้าชุดนะครับเก้าชุด ก็จะมีแปดเก้า แปดหนึ่ง แปดเจ็ด เก้าเก้า เก้าหนึ่ง เก้าเจ็ดแล้วก็ ห้าเก้า ห้าหนึ่ง ห้าเจ็ดทุกท่าน ส่วนใบนี้จะเป็นแนวทาง ชุดสามตัวนะครับ สูตรคำนวณร้อยสิบหน่วยอยู่ด้านบนถูกทัน หลักร้อยคำนวณได้หนึ่งสามสี่ห้า หลักสิบได้แปดเก้าห้าหลักหน่วยได้เก้าหนึ่งเจ็ด ชุดที่แอดนางมัดได้ก็อยู่ด้านล่างเลยนะครับ สำหรับชุดสองตัวอยู่ด้านล่างสุด ก็จะมีแปดเก้า แปดหนึ่ง แปดเจ็ด เก้าเก้า เก้าหนึ่ง เก้าเจ็ด ห้าเก้า ห้าหนึ่ง ห้าเจ็ด ตามนี้ ชอบก็แคปหน้าจอเอานะครับ ไม่ชอบใจอย่างไรก็ผ่าน ต่อมาครับใบนี้จะเป็นแนวทางของแอดพี่หมื่นทุกท่าน สามตัวของอาจารย์ทำได้สองชุดนะครับได้สองเก้าศูนย์กับหกศูนย์สาม สองตัวก็จะมีสองเก้า เก้าสอง สองศูนย์ศูนย์สอง สามศูนย์แล้วก็ศูนย์สาม ต่อมาครับใบนี้จะเป็นแนวทางของอาจารย์ธนศักดิ์นะครับเป็นข้อมูลสองตัวทิศใต้ งวดที่ผ่านมามีหกหนึ่งเข้าตรงๆนะครับ หวยออกแปดสี่สามหกหนึ่ง งวดใหม่ก็ใบนี้ทุกท่าน ทางเดินเลขข้อมูลทางใต้ของอาจารย์นี่เข้าติดต่อกันมาแล้วสามงวดนะครับ ใบเต็มก็จะประมาณนี้ มาด้วยกันก็จะเป็นข้อมูลชุดสองตัวทางเหนือนะครับทิศเหนือ สำหรับข้อมูลงวดก่อนของอาจารย์หลุดไปนะครับหลุดไป อีกใบหนึ่งของอาจารย์ก็จะเป็นข้อมูลชุดสามตัวนะครับ สามตัวของอาจารย์งวดก่อนหลุดทุกท่าน งวดก่อนหน้านั้นเข้าอยู่นะครับ ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่านสูตรคำนวณของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยครับ